สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนึ่ง Go On พื้นที่เล็กๆ ที่เราชวนคุณจิบกาแฟ ฟังเพลงเบาๆ และพูดคุยเรื่องการเงิน การใช้ชีวิต และแรงบันดาลใจดีๆ ไปด้วยกัน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เราเตรียมมาฝากกันวันนี้นะครับเอ่อวันนี้เราจะพาไปดูปรากฏการณ์หนึ่งที่แบบน่าสนใจมากๆเลยจากญี่ปุ่นครับผม มันคืออาชีพเช่าลุงครับ
ค่ะ ชื่อภาษาญี่ปุ่นคือโอซังเรนทัลใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับโอซังเรนทัลคือในสังคมญี่ปุ่นที่เราอาจจะมองว่าเฮ้ยทุกอย่างดูเป๊ะเป็นระเบียบเร่งรีบไปหมดเนี่ยนะครับ กลับมีบริการแบบนี้อยู่ ซึ่งฟังดูอาจจะเอ่อแปลกๆนิดนึงไม่คุ้นหูเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบริการนี้นะครับกลับได้รับความนิยมไม่น้อยเลย แล้วก็ยังสะท้อนมุมที่เอ่ออบอุ่นอย่างที่เราอาจจะไม่คาดคิดมาก่อนด้วยครับ ซ่อนอยู่ในความวุ่นวายของเมืองใหญ่ ๆ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ
อืม
จะมาเจาะลึกจากข้อมูลที่เรามีว่าไอ้บริการเช่าลุงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมเอ่อทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้ในญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความต้องการลึกๆของคนเราบ้าง
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้เราเห็นสังคมญี่ปุ่นในแง่มุมที่ อืม หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะ
ครับผม
มันไม่ใช่แค่เรื่องแปลกๆ อย่างเดียว แต่มันสะท้อนอะไรบางอย่างในสังคม และก็ความต้องการของมนุษย์เราได้แบบน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
น่าสนใจจริงครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่า จุดเริ่มต้นของไอเดียลุงให้เช่าเนี่ยมันเป็นมายังไงครับ เรื่องมันเริ่มจากผู้ชายคนหนึ่งครับ ชื่อคุณทากาโนบุโนนิชิโมโตะ ตอนนั้นเขาก็เป็นเอ่อนักออกแบบแฟชั่นวัยกลางคน อายุประมาณเกือบเกือบห้าสิบนะครับ
ค่ะ
เขามีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมา คือเขารู้สึกว่าคนวัยกลางคนหรืออดซังเนี่ยนะฮะ มักจะถูกมองข้ามไม่ค่อยน่าสนใจ หรือบางทีก็ถูกมองในแง่ลบไปเลย
อืม เป็นความรู้สึกที่เอ่อคนวัยเนี้ยหลายคนอาจจะเคยเจอนะคะเหมือนว่าบทบาทหรือคุณค่าตัวเองมันจางไปหรือถูกมองแบบเดิม
ครับ ใช่ครับ ใช่ ด้วยความรู้สึกแบบนั้นบวกกับว่าอยากจะท้าทายมุมมองเดิมๆหน่อย คุณนิชิโมโตะแกก็เลยทำในสิ่งที่แบบไม่มีใครคิดครับ เขาประกาศผ่านออนไลน์ส่วนตัวเลย บอกว่าให้เช่าตัวผมเองในฐานะลุง
ๆ โห
คิดค่าบริการแค่ชั่วโมงละ พัน เยนเองครับ
พันเยนเองเหรอคะ
ครับผม ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
โห ราคาเข้าถึงง่ายมากเลยนะคะ เหมือนไม่ได้ตั้งใจจะทำเป็นธุรกิจจริงจังแต่แรกเลยหรือเปล่าคะ เหมือนเป็นการทดลองหรือแสดงออกอะไรบางอย่าง
น่าจะประมาณนั้นเลยครับ แล้วจุดสำคัญที่เขาเน้นมากๆมากๆเลยนะ คือบริการนี้ไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมาย ไม่เกี่ยวกับเรื่องทางเพศ หรืออะไรไม่เหมาะสมทั้งสิ้น
ค่ะ
แต่หัวใจหลักของมันคือ การให้ยืมตัวไปอยู่เป็นเพื่อน แค่นั้นเลย อาจจะแค่ไปนั่งฟังเรื่องที่อยากเล่า ไปเดินเล่นด้วย ช่วยงานบ้านนิดหน่อย หรือให้คำปรึกษาแบบสบายๆจากประสบการณ์
อืม
แล้วผลตอบรับเป็นไงรู้ไหมครับ มันเกินคาดไปมากเลย
หรอคะ
ใช่ครับ ไอไอเดียที่ดูแปลกๆ เนี่ย กลายเป็นไวรัลในญี่ปุ่นเลย เว็บไซต์หรือช่องทางที่เขาใช้ประกาศเนี่ย แบบว่าคนสนใจถล่มทลาย มีคนติดต่อขอใช้บริการเยอะมาก
แสดงว่ามันไปตอบโจทย์หรือไปแตะถูกความต้องการอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในสังคมตอนนั้นพอดีเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ และความสำเร็จนี้ก็ไม่ได้หยุดแค่ที่คุณนิชิโมโตะคนเดียว พอมันดังเป็นกระแสขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็มีคุณลุงคนอื่นๆ
อ๋อค่ะ
ทั่วญี่ปุ่นเลย ที่อาจจะรู้สึกคล้ายๆกัน หรือเห็นว่าเออไอเดียนี้มันดี อยากใช้เวลาว่างประสบการณ์ มาทำอะไรแบบนี้บ้าง ก็เลยสมัครเข้ามาเรื่อยๆ
อือหือ
จนกลายเป็นเหมือนเครือข่ายโอซังเรนทัลที่มีลุงให้เลือกหลายแบบหลายบุคลิกเลยครับ
โห จากจุดเริ่มต้นที่ดูส่วนตัวมาก ๆ เลยนะคะ ของคนคนเดียวที่รู้สึกว่าตัวเองถูกมองข้าม กลายเป็นแพลตฟอร์มที่ให้โอกาสคนวัยเดียวกันได้รู้สึกมีค่าขึ้นมา แล้วก็ยังตอบสนองความต้องการที่อาจจะไม่เคยมีใครพูดถึงของผู้คนในสังคมได้ด้วย น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ
ทีนี้พอมีบริการมีคุณลุงให้เช่าแล้ว ลูกค้าล่ะครับ เป็นใครกันบ้าง แล้วเขาเช่าลุงไปทำอะไรกัน
ลูกค้านี่หลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ได้จำกัดเพศหรือวัยเลยนะ มีตั้งแต่แบบวัยรุ่น นักศึกษา คนทำงาน ไปจนถึงผู้สูงอายุก็มีค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห นั่นยิ่งชัดเลยนะครับ ว่าความต้องการที่บริการนี้เข้าไปช่วยเนี่ย มันไม่ใช่แค่กลุ่มคนเหงา หรือคนมีปัญหาอะไรเฉพาะทาง แต่มันอาจจะเป็นความต้องการพื้นฐานมาก ๆ ที่เจอได้ในทุกคนทุกวัยเลย
ใช่ครับ ส่วนกิจกรรมที่เช่าไปทำนี่ก็มีตั้งแต่เรื่องธรรมดามากๆในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงเรื่องที่แบบเฉพาะตัวสุดๆเลยก็มีค่ะ
เช่นอะไรบ้างคะ
ที่เจอบ่อยๆ นะครับ ก็อย่างเช่น ขอให้ไปนั่งกินข้าวเป็นเพื่อนหน่อย คือไม่อยากนั่งกินคนเดียวมันเหงา
อืม เข้าใจเลยค่ะ
หรือเช่าไปเดินเล่นในสวน เดินริมแม่น้ำ อยากมีคนคุยด้วยสบายๆ ผ่อนคลายระบายเรื่องเครียดๆ แบบไม่ต้องกลัวโดนตัดสิน
ค่ะ
มีกรณีน่ารักน่ารักด้วยนะ วัยรุ่นชายหญิง เช่าลุงไปซ้อมพูดสารภาพรัก
จริงเหรอคะ ค่ะ หรือซ้อมบทสนทนาสำคัญสำคัญก่อนไปเจอจริง ต้องการคนฟัง คนให้ความเห็น หรือแค่เป็นคู่ซ้อมให้มั่นใจขึ้น
โห ไอเดียน่ารักดีค่ะ
บางคนก็เช่าไปช่วยทำงานบ้านเล็กๆ น้อยๆ ที่แบบทำเองไม่ไหว หรือแค่อยากมีคนอยู่ด้วยเฉย
อืม
ๆ แล้วก็มีไม่น้อยเลยครับ ที่ต้องการง่ายที่สุดคือ แค่อยากมีใครสักคนนั่งฟังจริง ๆ ในวันที่รู้สึกแย่ รู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีใครเข้าใจ หรือไม่อยากเอาปัญหาไปกวนเพื่อน กวนครอบครัว
กิจกรรมพวกนี้มันสะท้อนภาพที่แบบ เออ น่าสนใจนะคะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยนะ แต่เป็นช่องว่างเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวันที่เราอาจจะต้องการใครสักคน แต่หาไม่ได้จากคนรอบตัวตอนนั้น
ครับผม
อาจจะเพราะไม่มีเวลา เกรงใจ หรือความสัมพันธ์เดิมมันไม่เอื้อให้ทำเรื่องง่าย ๆ แบบนี้ด้วยกัน
มีคำพูดของคุณลุงท่านหนึ่งในบริการนี้ที่ดังเหมือนกันนะครับ เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้น่าคิดมาก เขาบอกว่าบ่อยครั้งนะ ผมแทบไม่ได้ให้คำแนะนำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย
ค่ะ
บางทีผมก็แค่พยักหน้า อืม อืม แล้วก็บอกว่าเข้าใจนะ ผมฟังอยู่ แค่นั้นเองจริงๆ
อืม
แต่แค่การรับฟังอย่างตั้งใจแบบแบบมันก็ทำให้พวกเขารู้สึกดีขึ้นได้แล้ว บางคนถึงกับยิ้มออกมาได้เลย
โห ประโยคนี้คือสรุปหัวใจสำคัญได้ดีมากเลยค่ะ มันชี้ให้เห็นเลยว่าบางที สิ่งที่คนเราต้องการมากที่สุด อาจจะไม่ใช่คำแนะนำที่ดีที่สุด หรือทางแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบ
ครับ
แต่เป็นการมีพื้นที่ปลอดภัย ที่มีคนยอมรับฟังเราจริง ๆ แบบไม่มีอคติ ไม่ตัดสินทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวกับปัญหานั้น คุณค่าของการถูกรับฟังเนี่ยมันมันยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ
จริงที่สุดเลยครับ ฟังแล้วแบบทัดใจมากๆครับ แล้วพอมาถึงตรงนี้คำถามสำคัญเลยก็คือทำไมล่ะครับทำไมบริการที่ดูเหมือนจะเฉพาะทางแบบนี้ มันถึงจำเป็นหรือเป็นที่ต้องการในสังคมญี่ปุ่นได้ขนาดนั้น บริบทสังคมอะไรที่ทำให้มันโตขึ้นมาได้ครับ
ค่ะ ตรงนี้ต้องมองลึกลงไปในสังคมญี่ปุ่นยุคปัจจุบันเลยค่ะ มีหลายปัจจัยมาก ๆ อย่างที่ทราบกันว่า ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เผชิญกับปัญหาเอ่อความเหงา หรือความโดดเดี่ยวทางสังคมค่อนข้างสูง
ครับผม
ข้อมูลหลายที่ก็ชี้ไปทางเดียวกัน ปัจจัยหนึ่งก็คือโครงสร้างประชากรครัวเรือนมันเปลี่ยนไปอะค่ะ มีผู้สูงอายุอยู่คนเดียวเยอะขึ้นเรื่อย
อ๋อครับ
ๆ ขณะเดียวกันคนวัยทำงานวัยรุ่นก็มีแนวโน้มจะใช้ชีวิตตัวคนเดียวมากขึ้น อาจจะเพราะย้ายมาเรียนมาทำงานไกลบ้านไกลเพื่อนเดิม
นึกภาพออกเลยครับ สังคมเมืองใหญ่ที่ทุกคนก็มุ่งมั่นเรื่องตัวเอง การสร้างสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือดูแลของเก่ามันก็ยากขึ้นเนาะ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็บวกกับวัฒนธรรมการทำงานที่เข้มข้นมากๆของญี่ปุ่น ชั่วโมงทำงานยาว ความกดดัน ความคาดหวังในที่ทำงาน มันกินเวลากินพลังชีวิตไปเยอะมาก
ครับ
ทำให้เวลาส่วนตัวที่จะไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น หรือดูแลความสัมพันธ์เดิมๆมันน้อยลงไปเรื่อยๆ ค่ะ คุยกันผิวเผินอาจจะมี แต่จะมาเชื่อมต่อลึกๆ เปิดใจคุยเรื่องส่วนตัวเนี่ยมันยากขึ้น
แล้วเรื่องวัฒนธรรมล่ะครับ ที่อาจจะไม่ค่อยสนับสนุนให้แสดงความอ่อนแอ หรือพูดปัญหาตัวเองออกมาตรงๆ อันนี้มีส่วนด้วยไหมครับ
มีส่วนอย่างมากเลยค่ะ ในวัฒนธรรมที่เน้นความเป็นกลุ่ม การรักษาหน้าตาหรือ saving face เนี่ย การแสดงความรู้สึกเปราะบาง หรือยอมรับว่าฉันมีปัญหา ฉันเหงาต้องการความช่วยเหลือ มันอาจจะถูกมองว่าน่าอาย หรือไปสร้างภาระให้คนอื่น
อืม
หลายคนก็เลยเลือกที่จะเก็บความรู้สึกเหล่านั้นไว้กับตัวเองค่ะ
พอหลาย ๆ อย่างมารวมกัน ทั้งอยู่คนเดียวมากขึ้น เวลาเจอกันน้อยลง แถมไม่ค่อยกล้าเปิดใจกับคนใกล้ตัว
ใช่ค่ะ มันก็เลยเกิดเป็นช่องว่างทางความรู้สึกขึ้นมา หรือความต้องการที่ไม่ถูกเติมเต็มในสังคม แล้วบริการโอซังเรนทัลนี่แหละค่ะ ที่เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ได้พอดีเลย
อ๋อ
มันกลายเป็นเหมือนเพื่อนชั่วคราว หรือผู้รับฟังเฉพาะกิจที่เราเช่ามาได้ โดยไม่ต้องผูกพันระยะยาว
จุดเด่นสำคัญคือความเป็นคนนอกด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะเป็นคนนอกที่ไม่รู้จักกันมาก่อน มันเลยไม่มีประวัติ ไม่มีอคติ ไม่มีความคาดหวัง ไม่มีการตัดสิน
อ่าฮะ
ลูกค้าก็สามารถพูดหรือแสดงความรู้สึกออกมาได้สบายใจกว่า ไม่ต้องกังวลว่าเรื่องจะหลุดไปไหน หรือจะกระทบความสัมพันธ์เดิมๆ เหมือนการสร้างพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวที่หาได้ง่าย ๆนะคะ แค่จ่ายเงิน แต่คุณค่าทางใจที่ได้กลับมาเนี่ยอาจจะประเมินค่าไม่ได้เลยสำหรับบางคนในบางเวลา
ฟังดูแล้วมันลึกซึ้งกว่าแค่แก้เหงาจริง ๆ นะครับ มันเหมือนการซื้อการอยู่ตรงนั้นจริง ๆ หรือ presence และก็การฟังแบบไม่ตัดสิน ซึ่งเออ มันอาจจะหายากในชีวิตจริง
ใช่ค่ะ และนั่นก็นำเราไปสู่ประเด็นที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกนะคะ คือเรื่องกลไกตลาด หรือการตอบสนองความต้องการทางสังคม เพราะจริง ๆ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในบริการโอซังเรนทัลเนี่ย มันกำลังสะท้อนแล้วก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับธรรมชาติของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ในยุคนี้ด้วยค่ะ
หมายความว่ายังไงครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
หมายความว่าบริการนี้มันไม่ได้จบแค่เอ่อจ่ายเงินได้รับบริการแยกย้ายจบไม่ใช่แค่นั้นค่ะ
ครับ
แต่มันมีกรณีศึกษาเยอะมากที่แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างลูกค้ากับลุงที่ถูกเช่าไปเนี่ย มันพัฒนาไปได้ไกลกว่าแค่ผู้ให้บริการกับผู้รับบริการ
อ๋อ ใช่ใช่ครับ ผมเคยอ่านเจอเหมือนกัน มีกรณีที่ลูกค้าใช้บริการลุงคนเดิมซ้ำๆ จนแบบคุ้นเคยกันไว้ใจกัน ผูกพันกันขึ้นมาจริงๆ
ค่ะ
มีเรื่องเล่าว่า ลุงบางของกลายเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ หรือเพื่อนต่างวัยคนสำคัญในชีวิตลูกค้าประจำไปเลย
อือหือ
มีการไปร่วมงานสำคัญสำคัญของกันและกันด้วยนะ เช่น ลูกค้าเชิญลุงไปงานแต่งตัวเอง หรือกลับกันลุงก็เชิญลูกค้าที่สนิทไปงานครอบครัว หรือแม้แต่งานศพคนในครอบครัวก็ยังไปให้กำลังใจกัน
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่ากำแพงของการเป็นผู้ให้บริการผู้รับบริการมันทลายลงได้ เมื่อเกิดการเชื่อมต่อทางความรู้สึกจริงๆ
ครับ
แล้วมันไม่ใช่แค่ฝั่งลูกค้าที่ผูกพันนะคะ ฝั่งคุณลุงเอง หลายคนก็บอกว่าลูกค้าเหล่านั้นกลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตพวกเขาเหมือนกัน ได้รับพลังใจ ได้เรียนรู้มุมมองใหม่ ๆ รู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์เป็นที่ต้องการจริง ๆ
เหมือนเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกันเลยนะครับ ลูกค้าได้คนฟัง ได้พื้นที่ปลอดภัย ลุงก็ได้ความรู้สึกมีคุณค่าได้เจอผู้คน
ถูกต้องค่ะ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ในรูปแบบที่อาจจะไม่ได้อิงกับสายเลือด หรือความใกล้ชิดแบบเดิมๆ แต่มันเกิดจากความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เลยค่ะ คือการเชื่อมต่อ การได้รับการยอมรับ การรู้สึกว่าตัวเองมีความหมาย
อืม
ซึ่งบริการเนี้ยมันเปิดพื้นที่ให้ความต้องการเหล่านี้ถูกตอบสนอง แม้จะเริ่มจากการเช่าก็ตาม
ทำให้เห็นเลยว่า ความผูกพัน ความอบอุ่นทางใจ มันเกิดขึ้นได้ในรูปแบบที่หลากหลายกว่าที่เราคิดจริง ๆ ครับ
ทีนี้ถ้าเราลองถอยออกมามองภาพรวมทั้งหมดของปรากฏการณ์เช่าลุงนี้นะคะ เราพอจะเห็นบทเรียนหรือภาพสะท้อนอะไรสำคัญสำคัญออกมาได้บ้างคะ
บทเรียนแรกที่ชัดเจนมากเลยนะครับ มันยืนยันว่าความอบอุ่น ความเข้าใจ หรือการเยียวยาทางใจเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมาจากคนที่เรารู้จักดีที่สุด หรือใกล้ตัวที่สุดเสมอไป
ค่ะ คาดหวังอาจจะเข้าถึงและเข้าใจความรู้สึกเราได้ดีกว่าคนที่เราสนิทด้วยซ้ำไปค่ะ
เออ เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะครับ เพราะเรามักจะคาดหวังว่าคนใกล้ตัวต้องเข้าใจเราที่สุด แต่จริง ๆ ความสัมพันธ์ใกล้ชิดมันก็อาจจะมีเรื่องราว มีความคาดหวัง มีความขัดแย้งเดิมๆ เป็นกำแพงอยู่ได้ด้วยเนาะ
ใช่เลยค่ะ บทเรียนที่สองซึ่งมันเกี่ยวกับยุคสมัยที่เราอยู่มากๆ มันสะท้อนความย้อนแย้งของโลกยุคดิจิตอลค่ะ
ครับ
ในขณะที่เทคโนโลยีทำให้เราต่อกันติดง่ายขึ้น เร็วขึ้น คุยกับคนได้ทั่วโลก แต่ในขณะเดียวกันคนจำนวนไม่น้อยกลับรู้สึกโดดเดี่ยวและห่างเหินทางใจมากขึ้น
อืม จริงครับ
บริการเช่าลุงมันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนเลยค่ะ ว่าท่ามกลางความเชื่อมต่อที่มันดูเหมือนจะล้นเกินเนี่ย สิ่งที่มนุษย์เราโหยหาลึกๆ อาจจะไม่ใช่ข้อมูลข่าวสารที่มากขึ้น ไม่ใช่เพื่อนในโซเชียลที่เยอะขึ้น หรือแม้แต่คำแนะนำที่ฉลาดที่สุด
แต่เป็นอะไรที่มันเรียบง่ายกว่านั้นมาก
ใช่ค่ะ มันอาจจะเป็นเพียงแค่ ใครสักคนที่ยอมนั่งลงตรงหน้าแล้วฟังเราอย่างตั้งใจจริงๆ
โห
ใครสักคนที่ให้การปรากฏตัวอย่างเต็มที่หรือ full present กับเราในตอนนั้น ใครสักคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราถูกมองเห็น และถูกรับฟังอย่างแท้จริง
ฟังแล้วขนลุกเลยครับ มันเป็นเรื่องพื้นฐานมาก ๆ แต่กลับเป็นสิ่งที่หายากขึ้นเรื่อย ๆ ในสังคมที่ทุกอย่างมันเร็ว มันฉาบฉวย
และนั่นคือบทเรียนที่ สาม ค่ะ รายการนี้มันตอกย้ำแก่นแท้ความเป็นมนุษย์ของเราว่า ไม่ว่าเราจะเป็นใครอายุเท่าไหร่ มีสถานะทางสังคมยังไง ลึกๆแล้วเราทุกคนต่างต้องการการยอมรับ ต้องการความเข้าใจ และต้องการรู้สึกว่าตัวเองมีความหมาย ไม่ได้เป็นแค่ส่วนเกิน หรือล่องหนในสังคม
อาชีพเช่าลุงแม้จะเริ่มจากบริบทเฉพาะของญี่ปุ่น ดูเป็นบริการเฉพาะกลุ่มนะครับ แต่มันกลับส่องสะท้อนให้เราเห็นถึงความต้องการสากลเหล่านี้ได้แบบทรงพลังมากๆเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของญี่ปุ่น แต่เป็นเรื่องของเราทุกคนจริง ๆ โดยสรุปแล้วบริการเช่าลุงในญี่ปุ่นนี้ ถือเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่น่าศึกษา น่าทึ่งมากนะครับ มันเกิดจากปัญหาความท้าทายในสังคมยุคใหม่ อย่างความเหงา ความโดดเดี่ยว แรงกดดันต่างๆ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เผยให้เห็นถึงกลไกการปรับตัวของมนุษย์ และที่สำคัญที่สุด มันชี้กลับมาที่ความต้องการพื้นฐานที่เป็นสากลของเราทุกคน นั่นคือการได้เชื่อมโยงถึงกัน การมีคนรับฟังอย่างแท้จริง และการรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้ครับ
ค่ะ และบางทีเรื่องราวของโอซังเรนทัลนี้ก็อาจจะนำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะฝากไว้ให้ลองกลับไปคิดกันต่อดูนะคะ
ครับผม
เอ การมีอยู่ของบริการที่ดูเหมือนจะซื้อการรับฟังและความอบอุ่นได้ในสังคมหนึ่งเนี่ย มันทำให้เราย้อนกลับมามองดูคุณภาพของการรับฟังและความสัมพันธ์ในชีวิตในสังคมของเราเองอย่างไรบ้างคะ
อืม
มีใครรอบตัวเราหรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่อาจจะกำลังต้องการใครสักคนรับฟังอย่างตั้งใจ โดยที่เราอาจจะมองข้ามไปหรือเปล่า ในแต่ละวันเราได้มอบการอยู่ตรงนั้นอย่างเต็มที่ และการฟังอย่างไม่ตัดสินให้กับคนรอบข้าง หรือแม้แต่ให้กับความรู้สึกของตัวเอง บ่อยครั้ง และมีคุณภาพมากพอแล้วหรือยังคะ
ครับ
อะไรคือสิ่งที่เราอาจจะทำได้ เพื่อสร้างพื้นที่ของการรับฟังและความเข้าใจที่แท้จริงให้เกิดขึ้นรอบตัวเรา โดยที่ไม่ต้องรอให้มีบริการเช่าอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมาล่ะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ หากชอบเรื่องราวแบบนี้กด subscribe ไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ